ใส่ชุดไทยสวย
แอนโทเนีย โพซิ้ว แต่อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ สื่อมวลชนทุกคนที่ที่มาวันนี้ แล้วก็ of course แฟนคลับที่ดีมากๆ ที่แอนรักสุดๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาวันนี้ที่มารับแอนกลับมาบ้าน แอนพร้อมที่จะกลับมาบ้านตั้งนานมาก เป็น moment ที่แอนทำให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองหรือเพื่อประเทศของเรา แต่เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นว่าถ้าเรามีความฝัน ถ้าเราพร้อมที่จะสู้มัน step แรกคือว่าเราต้องมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ความสามารถของตัวเอง เราไม่ต้องเปลี่ยนโลกใบนี้ภายในหนึ่งวัน แต่ถ้าเราร่วมมือแล้วก็มั่นใจในตัวเอง and dare to dream, we have the infinite possibilities to achieve anything that we want. I am standing here as one of you. I'm not more than you. แอนไม่ได้มากกว่าใคร ไม่ได้เหนือกว่าใคร แอนเท่ากับทุกคน เท่ากับทุกคนที่อยู่ตรงนี้มายืนอยู่ในใจของแอน แอนเชื่อว่าจากจุดนี้ต้นไป ทุกคนจะร่วมมือแล้วก็จับมือแอนไปเสมอ no matter where the journey will take us ขอให้ทุกคนไปกับแอนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ I love you all so much. แอนได้ยินเสียงกรี๊ดของทุกคนจากที่นี่ไปถึงเอลซัลวาดอร์เลยค่ะ Hola Universo, hola El Salvador, soy Antonia Porsild, con mucho orgullo representando Thailand.